ท่านป้าพูดอะไรกับเจ้าหรือว่าสือเวินซูพูดอะไรใช่หรือไม่ องค์ชายคิดมากไปแล้วเพคะองค์หญิงใหญ่ไม่ได้คนเช่นนั้นสักหน่อย คุณหนูสือก็จิตใจดีแล้วก็ดีต่อหม่อมฉันมากเช่นกัน ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแม่สามีและเพื่อนใหม่มากๆ นายอย่าพูดไร้สาระ รุ่นพี่ในบริษัทเคยบอกไว้ไม่ใช่เหรอทำไมผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงขี้งอน แต่ทำไมเขายังไม่ยอมไปสักที งั้นฉันไปเอง วันนี้องค์ชายคงเหนื่อยมากแล้ว หม่อมฉันจะไปต้มซุปร้อนๆให้องค์ชายสักถ้วยนะเพคะ ดึกดื่นจะต้มซุปให้ข้าเนี่ย ไปเอาเสื้อคลุมของพระสนมมา เพคะ อากาศหนาวเย็นก็ไม่รู้จักใส่เสื้อหนาว เฮ้ย นี่มันยังไง นี่มันอะไร พระสนมที่รักนอนหลับสบายดีไหม เมื่อคืนนี้ข้าไม่ได้นอนเลยทั้งคืน ไม่ได้นอนทั้งคืน แล้วนายมัวทำอะไรล่ะ ถึงไม่นอน อย่าบอกนะว่า เราสองคน อ่ะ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 ไม่ไม่จริงอ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆก่อน ฉันต้องนิ่งไว้ ฉันแค่นอนหลับ ไม่ได้นอนตายสักหน่อย ถ้ามีเรื่องอย่างว่าเกิดขึ้นจริง เป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะไม่รู้ ทดสอบ ฉันอีกแล้วนะ เช่นนั้นองค์ชายคงเหนื่อยมาก แต่น่าเสียดายหม่อมฉันจำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้พระสนมที่รักตื่นอยู่ ข้าจะทำให้พระสนมได้รับรู้ความรู้สึกนั้น อีกสักครั้งดีไหม อ่า อดทนไว้อีกนิด ใกล้ถึงจุดแล้ว ฝูถง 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 องค์ชายได้เวลาขึ้นศาลแล้วพะยะค่ะ มาแล้ว ถ้างั้นหม่อมฉันจะรอองค์ชายกลับมานะเพคะ ช่างน่าเสียดายจริงๆ ข้าต้องขึ้นศาลทำงานแล้ว ที่จริงก็กำลังจะถึงจุดสุดยอดอยู่แล้วเชียว ในการทำแบบนี้ไม่ใช่ทางออก เมื่อวานฉันสามารถใช้อีโมเพื่อหลบหนีได้ แต่จะหาข้ออ้างเสียทุกครั้งมันไม่ได้หรอก เพราะจะยิ่งทำให้จิงเฮาเกอสงสัยง่ายขึ้นไปอีก ถ้าหาใครสักคนมานอนกับเขา จิงเฮาเกอก็คงจะเลิกดื้อดึงที่จะมาพัวพันกับฉันใช่ไหม ไปจีเปลี่ยนชุดให้ข้า ข้าจะไปท่องทะเลสาบ เอ๊ะ